สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับแจ๊ส JazziiMe นะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าแจ๊สอยากจะมาคุยเกี่ยวกับคำถามที่แจ๊สได้รับมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะจากทางเพจนะคะ หรือว่าคนรอบตัว นั่นก็คือปัญหาฝ้ากระค่ะ ฝ้ากระนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาโลกแตกที่อยู่คู่คนไทยมาแบบนานมากๆ แล้วฝ้ากระเนี่ยเกิดจากอะไร แน่นอนว่าเกิดจากแสงแดดค่ะ เพราะว่ารังสี ยู วี ในแสงแดดนะคะ จะกระตุ้นให้ผิวผลิตเม็ดสีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ทากันแดดเลย หรือว่าทาแต่ทากันแดดไม่ถึงนะคะ ก็จะทำให้ผิวคล้ำ หรือว่าจะมีจุดที่ทำให้แบบผิวตรงนั้นมันเข้มขึ้น ซึ่งอันนี้ก็คือพวกฝ้ากระนั่นเองนะคะ แต่ว่าฝ้าเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นปื้นๆ ส่วนกระเนี่ยอาจจะมีลักษณะที่เป็นแบบจุดๆตามผิวหน้า หรือว่าผิวกายค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ดูแล ไม่ทากันแดดเป็นเวลานาน ร้ายแรงที่สุดก็อาจจะเป็นโรคมะเร็งผิวหนังได้เลยค่ะ น่ากลัวมากๆ ทีนี้นะคะ วิธีหลักๆในการป้องกันฝ้าและกระก็คือการทากันแดดให้ถึงและเพียงพอค่ะ ถามว่ามีวิธีการทำให้ฝ้ากระจางลงไหม มีค่ะ หนึ่งในวิธีนั้นก็คือการทำหัตถการ ซึ่งก็คือการเลเซอร์อะไรต่างๆ แต่ว่าการทำหัตถการเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน เพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบไม่สามารถที่จะ afford ได้ เพราะว่าราคาในการทำต่อครั้งอาจจะค่อนข้างสูง และมันต้องทำเรื่อยๆ ต่อเนื่องหลายๆ ครั้งเนาะ ทีนี้แจ๊ก็จะมีคำถามใหม่ค่ะว่า แล้วมี skincare ตัวไหนไหม ที่สามารถทำให้ฝ้ากระจางลงได้ หลังจากที่แจ๊ไปหาคำตอบมานะคะ ก็ต้องตอบเลยว่ามีค่ะ อยากดูแล้วใช่ไหม คือตัวเนี้ยแจ๊ดได้ยินมานานมากแล้วนะคะ ซึ่งก็คือ mesoestetic
คอสมิลานค่ะ
พูดถึงแบรนด์ mesoestetic นะคะ จะต้องบอกว่าแจ๊ดรู้จักมาจากเพจพี่เอ็มว่ามันดี ซึ่งพี่เอ็มเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนรีวิวตัว
คอสมิลานแล้วแบบ
จะรู้สึกว่ามันว้าวมากๆ before กับ after คือแตกต่างกันได้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นแจ๊ก็เริ่มที่จะหาความรู้เกี่ยวกับแบรนด์นี้นะคะ แบรนด์ mesoestetic นะคะ เป็นแบรนด์ skincare medical grade มาจากประเทศสเปน จุดเริ่มต้นของเขานะคะ เริ่มมาจากการเป็นร้านขายยาในเมืองบาร์เซโลนาสเปนค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มมาเป็นผู้ผลิตยา เครื่องสำอาง skincare จนกระทั่งมาผลิตแบรนด์ mesoestetic เป็นของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าแบบผลิตภัณฑ์เขาอะจะต้องดีจริงๆ แล้วก็เหมาะกับผิวของเราจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าปลอดภัยมากๆ เพราะว่าเขามีการทดสอบค้นคว้าแล้วก็วิจัยผ่านทาง in vitro แล้วก็ in vivo ค่ะ จะลืมบอกว่าแบรนด์เนี้ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ หนึ่งเก้าแปดสี่ จะยังไม่เกิดเลยอะนานมากๆ สามสิบ กว่าปี ไม่สิ สี่สิบ กว่าปีแล้วอะแล้วก็เขาไม่ทำการทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ ซึ่งตัวแจ๊ดเองอะก็มีโอกาสได้ใช้ mesoestetic เอช เอ Melatonin Ampoule มาจนถึงตัว mesoestetic Cosmalantran ทรี เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งแค่ตัว Cosmalantran ทรี เอ็กซ์ เนี่ยจะก็บอกเลยว่าจะเห็นผลเรื่องจุดด่างดำชัด มากๆ ติด Favorite of the Year ของแจ๊สด้วย เอาละค่ะ ตอนนี้กลับมาพูดถึงตัว mesoestetic
คอสมิแลนนะคะ
ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะมีมาเป็นเซตนะคะ สามารถใช้เองทำเองได้ที่บ้าน โดยที่เราจะต้องมีการติดตามจากผู้เชี่ยวชาญของทางแบรนด์ mesoestetic ด้วยนะคะ เขาจะมีการ follow up สภาพผิวของเรา คือแจ๊สหาข้อมูลมาจากตัวแบรนด์เอง แล้วก็หาข้อมูลมาจาก beauty blogger นะคะ ที่เป็นสายวิทยาศาสตร์
ซึ่งตัวคอสมิแลนตัวนี้นะคะ
พัฒนาจนตอนนี้เป็นรุ่นที่สองแล้ว ซึ่งจุดเด่นของตัว
คอสมิแลนตัวนี้นะคะ
เขาจะเน้นการผลัดเซลล์ผิว กู้เม็ดสี แล้วก็ยับยั้งการผลิตเม็ดสี ทำให้ฝ้าและกระจางลงได้ไวขึ้น ซึ่งตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็นฝ้ากระเบาๆก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีฝ้ากระรุนแรง หรือว่าเป็นหนักมากก็ได้นะคะ คือเรียกว่าเป็นชุดที่ออกแบบมาสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระโดยเฉพาะ แล้วสูตรใหม่กับสูตรเก่าเขาต่างกันยังไงนะคะ แน่นอนว่าเรื่องประสิทธิภาพการทำให้ฝ้ากระจางลงมันไม่ต้องพูดถึงอยู่ละ แต่ว่าสูตรที่สองเขาเพิ่มเรื่อง anti aging นะคะ หรือว่าการแบบให้ริ้วรอยลดลง แล้วก็ลดจุดด่างดำค่ะ
ซึ่งตัวคอสมิลันเนี่ยนะคะ
เป็นครีมจัดการฝ้าอัจฉริยะที่ออกแบบโดย เอ ไอ นะคะ ลดการเกิดฝ้าใหม่ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เห็นผลมากกว่าสูตรเก่าถึง เก้า เท่า เรียกได้ว่าจัดการต้นตอของการเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำได้เลยนะคะ ถ้าพูดถึงตัวสารสกัดนะคะ คือเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มกู้เม็ดสี กลุ่ม anti aging แล้วก็กลุ่มการลดระคายเคืองค่ะ กลุ่มการกู้เม็ดสีนะคะ หลักๆเลยก็จะมี kojic acid ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีใหม่ niacinamide เนี่ยเขาจะช่วยชะลอการส่งผ่านเม็ดสีจากใต้ผิวหนังของเรานะคะ ขึ้นมาสู่บนชั้นผิวหนังของเราค่ะ ส่วนกลุ่ม anti aging นะคะ เขาจะมีเป็นวิตามิน A ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยน พอมีการแบบผลัดเซลล์ผิว ก็จะทำให้ริ้วรอยต่างๆ ดูตื้นขึ้น เรตินอลช่วยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ลดริ้วรอย idebenone ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพ สังเกตว่าเขาจะเน้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ดังนั้นเขาเลยมีการใส่กลุ่มการลดระคายเคืองมาด้วยช่วย soothing ผิว ซึ่งก็คือตัวรากชะเอมเทศนะคะ ช่วยในการลดระคายเคืองได้ดีมากๆ แล้วก็ตัว Rumex Occidentalis นะคะ ตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบของผิว ซึ่งในเซตนะคะเขาก็จะมีอยู่ สาม ตัว ซึ่งก็คือตัว Cosmelan ทู ครีมลดฝ้านะคะ ตัวนี้ใช้แค่ครึ่งเม็ดถั่วแดงเล็กน้อยมากๆ แล้วก็ตัวมาลัน Recovery นะคะ ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูผิว Recovery ผิว ช่วยปลอบประโลมผิว และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวกันแดดของแบรนด์ mesoestetic เรียกได้ว่าเซตเดียวนี่ครอบคลุมทั้งลดฝ้า ปลอบประโลมผิว กันแดดเลยค่ะ ในเซตนี้นะคะ เขาจะทำงานเป็นทีมทำงานเป็นระบบทำให้เม็ดสีเกี่ยวกับฝ้ากระลดลง จางไวมากยิ่งขึ้น ชะลอการเกิดฝ้า แล้วก็ป้องกัน ยู วี จากแสงแดดที่เป็นต้นเหตุของฝ้ากระ แล้วก็จุดด่างดำรอยหมองคล้ำต่างๆ ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะคะ จะอยากบอกว่าให้ติดต่อทางแบรนด์โดยตรง เพราะว่าทางแบรนด์เขามีช่องทางออนไลน์นะคะ ทางแอปส้ม แอปฟ้า หรือว่าทาง ไลน์ Official ของเขาก็ได้ค่ะ อย่าไปซื้อกับร้านอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะว่าจะบอกเลยว่าตัวนี้ของปลอมเยอะมาก ระบาดเยอะ มากๆ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าของเขาเป็นของแท้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราซื้อกับทาง Official นะคะ เราก็มั่นใจได้เลยว่าเราได้ของแท้แน่นอน และอันที่สองก็คือเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญติดตาม follow up ผิวเราอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะวางแผนในขั้นตอนต่อไปค่ะพอจะบอกเลยนะว่าอันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์คือยังไงผิวต้องลอก เพราะว่ามันเป็นการผลัดเซลล์ผิว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มองหา skincare ที่ช่วยเรื่องฝ้ากระ ลองมองดูตัว mesoestetic นะคะ ตัวนี้อาจจะต้องใช้เวลากับเขาหน่อย จะรู้สึกว่าเขาจะใช้เวลาแบบเป็นเดือนเลยอะในการที่ดูแลผิวผ่านขั้นตอนของเซตตัว Cosmelan ทู ตัวนี้นะคะ แต่เชื่อว่าเขาทำให้ฝ้ากระจางลงจริงๆ เพราะว่าส่วนผสมจัดเต็มมากๆ แล้วก็มีรีวิวที่แบบเห็นผลได้ชัดเจนจริงๆ ผลมันปังมากๆ ยังไงจะฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JazziiMe นะคะ แล้วก็ช่องทางต่างๆที่จะจะขึ้นให้ตรงนี้นะ ยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย แจนมาบอกแล้วนะ ดูกันให้จบล่ะ